สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลย มาวันนี้กินข้าวกันนะ
Wow.
อันนี้ก็แตงกวานะครับ อันนี้ก็ น้ำพริกปลาร้านะเห็นไหมเห็นปลาร้าเป็นตัวไหมนะครับ ก็มีไก่ นะอันนี้ตูดไก่คือของชอบเลยนะก็กินง่ายๆนะครับกินง่ายๆแค่นี้อันนี้แกงส้มหน่อยนึง อันนี้ก็ผัด พริกแกงไก่นะครับผัดพริกแกงไก่ ข้าวเช้านะครับก็เอามากินข้าวด้วยกันนะครับ นะ ไม่ต้องทำเพลงเลยนะครับ อันนี้แกงไก่นะ แตงกวา แตงกวาซื้อมา10 บาท น้ำพริกปลาร้านะน้ำพริกปลาร้าทำเอง เราก็กินเพื่ออยู่เนาะ ไม่อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ครับ ชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ได้กินหรูอยู่สบายนะ กินเพื่ออยู่นะ นี่ปลาร้า ปลาร้าปลากระดี่ ปลาร้าปลากระดี่ นะ ฉีกเลย แซ่บ ชอบแบบนี้ กินง่ายๆน้ำพริกปลาร้า ปกติถ้วยมันอยู่ได้แล้ว พวกแกงพวกอะไร ไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนมากก็ มีน้ำพริกผักพอ ปลาร้าอร่อย ดี มาแล้วครับ ใครยังไม่ได้กินข้าว กินง่ายๆครับ กินง่ายอยู่ง่าย ปกติแล้วมีน้ำพริกปลาร้า ถ้วยเดียวพอ ผม กินง่ายอยู่แล้ว นี่ข้าวเช้านะ 9 โมงกว่า นี่ตูไก่ชอบกินตูไก่ แกงส้ม แกงส้มไม่มีถ้วยใส่ ราดข้าวเลย พริกปลาร้าตำเอง พริกปลาร้าตำไม่ยาก คั่วหอมคั่วกระเทียมใช้ได้ละ มาเลยครับ ใครยังไม่ได้กินข้าว พริกปลาร้าแซ่บ ผัดพริกแกงไก่ ไม่ค่อยชอบ ก็กินได้ครับ กินได้ แต่ชอบไม่ชอบ ชอบน้ำพริกผักมากกว่า นะ ตอนนี้ก็จบ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ